อ่ะโอเคเด็กๆเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะไปต่อข้อที่7ต้องบอกว่า ข้อที่7เนี่ยพี่ป๊อปจะสร้างโจทย์ที่มันคล้ายกับข้อ6คล้ายแบบคล้ายมากเพียงแต่ว่ามันจะมีลูกเล่นที่มันมากขึ้นในแง่ของคำพูดหรือว่าประโยคบางประโยคนะครับอ่ะเราไปลุยด้วยกันข้อที่7นะครับ อ่ะเด็กๆเริ่มนะ รูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า มาอีกแล้วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีด้านยาว ยาวกว่า2เท่า ของ ด้านกว้าง อยู่2เมตร โอ้ มันคืออะไร นะครับ ถ้ารูปสี่เหลี่ยม นี้ นะครับ มี เส้นรอบรูป64เมตร จงหาพื้นที่ นี่ หนูบอกว่าโอ้ไปติดตรงคำเอ้ยข้อ6พี่ป๊อปสอนไว้ละเอียดยิบเลย แต่พอมาข้อที่7เฮ้ยมันเดินมาติดตรงคำ เรามาดูว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะเราเริ่มเข้าใจคำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยพี่ป๊อปบอกแล้วว่า มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ iPhone แบบนี้เพียงแต่ว่ามุมทุกมุมมันจะเป็นมุมฉาก นะครับ นะ โจทย์บอกว่า มีด้านยาว ยาวกว่า2เท่าของด้านกว้างอยู่2เมตร หลายคนตายตรงประโยคนี้แหละ อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนพี่ป๊อปเคยบอกตั้งแต่ข้อแรกๆแล้วรวมถึงข้อที่6ว่าเวลาเราสมมุติตัวแปรพี่ป๊อปเองไม่ชอบที่จะสมมุติตัวแปรโดยให้มีเครื่องหมายลบ พี่ป๊อปไม่ชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพี่ป๊อปพี่ป๊อปจะสมมุติตัวน้อยเป็น x เพราะฉะนั้นพี่ป๊อปจะให้ ด้านกว้าง x เมตร เด็กๆดูดีๆนะ ดูดีๆนะ พี่ป๊อป มีตัง100ฟังดีๆนะ หนูอ่ะมี2เท่าของพี่ป๊อป แปลว่าหนูมี200จริงไหม ถูกป่ะ เอาใหม่ พี่ป๊อปมีตัง100หนูอ่ะมี2เท่าของพี่ป๊อป แต่ไม่พอ หนูอ่ะมีมากกว่า2เท่าของพี่ป๊อปอยู่10 บาท มากกว่า2เท่าของพี่ป๊อปอ่ะอยู่10บาท แปลว่าหนูอ่ะต้องมี200กับอีก10คือ210เก็ตปะ เอาไหมพี่ป๊อปมีตังค์100โอ้โหจนจริงๆหนูอ่ะมี3เท่าของพี่ป๊อปแปลว่าหนูมี300เอาใหม่ หนูอ่ะมีมากกว่า3เท่าของพี่ป๊อปอยู่20บาท เพราะฉะนั้นมันคือ300แล้วก็มากกว่า3เท่าอยู่20ก็เลยเป็น320หนูอ่ะมีน้อยกว่า3เท่าของพี่ป๊อปอยู่10บาท3เท่าคือ300แต่หนูอ่ะน้อยกว่า3เท่าอยู่10หนูก็เลยเหลือแค่290อย่าใช้คำว่าแค่เลยพี่ป๊อปมีตังค์แค่100หนูมีตั้ง290นะครับโอเคนะเก็ตนะเพราะฉะนั้นมาที่ข้อนี้ มีด้านยาว ยาวกว่า2เท่าของด้านกว้างอ่ะเราพูดแค่คำว่า2เท่าของด้านกว้างก่อน นะครับเราพูดแค่คำว่า2เท่าของด้านกว้างก่อน2เท่าของด้านกว้างเห็นด้วยกับพี่ป๊อปไหม 2x 2เท่าของด้านกว้าง 2x แต่มันดันยาวกว่า ก็คือมากกว่า 2เท่าอยู่2เมตรก็เลยเป็น 2x บวก2เมตรครับ โอเคป่ะ อีกรอบ2เท่าของด้านกว้าง 2x แต่ยาวกว่าอยู่2ก็ 2x บวก2โอเคนะ อ่ะตรงนี้ก็ x x ตัวนี้ก็อะไรครับ 2x บวก2 2x บวก2นะครับ อ่ะต่อ มีเส้นรอบรูป64เมตรเด็กๆไปดูย้อนไปที่ข้อ6ข้างบนนึกถึงข้อ6ข้างบนที่พี่ป๊อปสอน มีเส้นรอบรูป64เมตร เส้นรอบรูปเกิดจากอะไรก็เกิดจาก กว้างกับยาว บวกกันแล้วก็ double คูณ2โอเคป่ะ2เท่าของกว้างบวกยาว ไปดูข้อ6ให้ดีๆพี่ป๊อปสอนไว้ละเอียดมากว่าทำไมถึง2เท่าของกว้างบวกยาวอธิบายให้เห็นเหตุผลหมดละเนอะ อ่ะเพราะฉะนั้นลุย กว้างกับยาวบวกกันและคูณด้วย2นะครับอ่ะย้อนกลับไปที่ข้อที่6พี่ป๊อปสอนพวกหนูว่าเฮ้ยตรงเนี้ย พี่ป๊อปก็ขอรวมข้างในให้เรียบร้อยเนี่ยขอรวมข้างในให้เรียบร้อยให้มันดูแบบสวยงามขึ้นเนี่ยมันยังสเปะสปะ x กับ 2x เป็นสัตว์จำพวกเดียวกันเอามารวมกันได้ครับเป็นสัตว์จำพวกเดียวกันรวมกันได้ x กับ 2x ก็เป็น 3x บวกด้วย2เสร็จปุ๊บคูณด้วย2ได้ 64เราสังเกตละเฮ้ย2ตัวเนี้ยเองคูณอยู่นะงั้นค่าขอย้ายเองไปหารนะครับคูณอยู่ก็ย้ายไปหาร ก็จะเหลือ 3x บวก2เท่ากับ64หารด้วย2เด็กๆเร็ว ก็2 3 6 2 2 4ก็32นะครับเสร็จปุ๊บกำจัดตัวถัดไปอุ๊ยไอ้เจ้า2เองบวกอยู่ เราก็ต้องย้ายเองไปลบถูกป่ะครับ ก็จะได้เป็น 3x เท่ากับ30นะครับเอา2ไปลบออกแล้วก็เอา3ไปหาร x ออกมาเป็น10ครับ พอเราได้ค่า x ออกมาเป็น10ปุ๊บมันก็ทำให้เรารู้แล้วอ๋อ10อ่ะ10 2 20 20บวก2เป็น22อ่ะแล้วเราจะลองเช็คสิว่ามันจริงไหม เนี่ย2เท่าก็คือ20มากกว่าอยู่2ก็22โอ้โอเคจริง 100% เก็ตหรือยัง เพราะฉะนั้นเด็กๆครับเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่ากว้างกับยาวเท่าไหร่อะไรยังไงโจทย์ถามจงหาพื้นที่นะครับโจทย์หาจงหาพื้นที่ อ่ะจงหาพื้นที่เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวนะครับกว้าง10ยาว22ก็220หน่วยต้องเป็นตารางเมตรครับ อ่ะตามนี้ โอเค เนอะข้อที่7โอเคนะครับ